การป้องกันโรคหัดแมว
หนูเพิ่งรู้ว่ามีโรคร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้นกับแมวด้วยนะคะเนี่ย และเราจะทำยังไงได้บ้างไหมคะ เพื่อจะไม่ให้แมวของเราป่วยเป็นโรคหัดแมว
โรคหัดแมวสามารถป้องกันได้ครับ โดยเราสามารถฉีดวัคซีนให้กับน้องแมวที่มีอายุได้ตั้งแต่ 6 สัปดาห์ขึ้นไป สามารถฉีดซ้ำทุก 2-3 สัปดาห์ จนกว่าน้องแมวจะมีอายุครบ 16 สัปดาห์ ทำการกระตุ้นวัคซีนเป็นประจำทุกปี เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อมาสู่แมว ผู้เลี้ยงควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสแมวที่ไม่รู้จักนอกบ้าน หากสัมผัสแมวมาควรทำความสะอาดตัวเอง ก่อนที่จะสัมผัสแมวของตัวเอง ไม่ควรปล่อยแมวออกนอกบ้าน เพื่อลดการติดเชื้อจากแมวนอกบ้าน ซึ่งอาจเป็นพาหะของโรค หากมีการรับเลี้ยงแมวตัวใหม่เข้าบ้าน ควรแยกเลี้ยงอย่างน้อย 1 สัปดาห์ เพื่อสังเกตอาการว่ามีโรคหัดแมวติดมาด้วยหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียจากการติดเชื้อต่อกันเป็นจำนวนมาก แล้วทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการป้องกันโรคหัดแมวสำหรับแมวที่เรารัก หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการดูแลน้องแมวสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเลี้ยงแมวทุกท่านนะครับ